ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีลำนารายณ์ที่นี่สถานีลำนารายณ์ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะคะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถด่วนขบวนที่เจ็ดหกรับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีหนองคาย ปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถ และจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีลำนารายณ์ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโคกสลุง แก่งเสือเต้น ชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ผู้โดยสารลงที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ